สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หน้าต่างของ Windsor นะครับ ในส่วนนี้ผมได้ขึ้นอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังขาดในส่วนของหน้าต่างห้องน้ำอยู่ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดเว็บไซต์ตัว BIMobject ขึ้นมาก่อน จากนั้นในช่องค้นหาครับ พิมพ์ค้นหา Windsor คราวนี้เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ของ Windsor นะครับ ผมเลือกเป็นหน้าต่างนะครับ Single Swing Window คลิกเพื่อดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ จากนั้นกดที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ เลือกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ .rfa กดปิดออกไป กลับมายังหน้าโปรเจกต์งานของเรา คลิกที่ Insert ครับ เลือก Load Family เลือกโหลดเอาหน้าต่างของ Windsor เข้ามา ได้แล้วกด Open จากนั้นไปที่ระดับชั้นที่ต้องการ ผมมาที่ระดับชั้นที่หนึ่ง ผมต้องการวางหน้าต่างลงในส่วนของห้องน้ำนะครับ วิธีการวางให้เรามาที่แถบ Architecture เลือก Windows แล้วก็เลือกหน้าต่างของ Windsor ครับ ในที่นี้จะมีขนาดให้เราเลือกใช้งานอยู่ สี่ ขนาดนะครับ ผมขอเลือกใช้เป็นขนาด หกร้อยคูณหกร้อยมิลลิเมตร คลิกแล้วกดวางยังตำแหน่งที่ต้องการ นี่นะครับ ได้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ผมขอฟลิปกลับด้าน เราสามารถจะกลับด้านของหน้าต่างได้นะครับ โดยการคลิกที่ลูกศร นี่นะครับ ต่อมานะครับ ดูที่รูปสามมิติ คลิกดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะครับ โดยการคลิกผลิตภัณฑ์ แล้วกด Edit Type ในหน้า Edit Type นะครับ จะแสดงข้อมูลประเภทสินค้าอยู่นะครับ เราสามารถคลิกเพื่อดูรายละเอียดสินค้าจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เมื่อได้แล้วกดโอเค ความสูงนะครับ สามารถปรับได้โดยการคลิกที่วัตถุ ปรับค่าตัว Shield Height นะครับ Shield Height ก็คือจากระดับชั้นอ้างอิงถึงใต้ท้องวงกบเท่าไหร่นะครับ หรือจะปรับตรง Head Height ก็ได้นะครับ Head Height ก็เช่นเดียวกันก็คือจากระดับชั้นอ้างอิงถึงหัวของวงกบเท่าไหร่นะครับ ผมขอปรับเป็น Shield Height สูงสัก สอง เมตร เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างตามที่เราต้องการแล้วนะครับ หากท่านต้องการให้เรารีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ผลิตสินค้า และตัวผมเพื่อนำสินค้าใหม่ๆมารีวิวอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ